ใครใช้ MacBook Pro MacBook หรือ ที่มันเป็น Apple ครับผมที่เป็นนี่ครับพกพาได้ครับเจออาการเสียจอลักษณะนี้อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าเป็นที่จอนะครับผม สวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับHoukandBankครับผมนะ วันนี้มีสิ่งพิเศษมาบอกทุกคนอีกแล้วครับกับ นี่ MacBook Pro ครับใครใช้ MacBook Pro MacBook หรือ ที่มันเป็น Apple ครับผมที่เป็นนี่ครับพกพาได้ครับเจออาการเสียจอลักษณะนี้อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าเป็นที่จอนะครับผม เคสนี้ลูกค้าจะเข้ามาเปลี่ยนจอครับ แต่ทางร้านเราเช็คเจอครับว่าไม่ใช่จอเสีย ประหยัดเงินได้ไป เยอะเลยนะครับนะเรามาดูกันว่ามันเสียที่ตรงไหนแล้วหลังที่ผมทำเนี่ยหายไหมนะ ดึงออกเลย นี่ เพื่อความง่ายต่อการ ดูนะครับ จะได้เข้าใจกันทุกคนด้วย นี่ตัวนี้เป็นตัวบอร์ดนะครับผมแกะออกก่อน ผมจะส่องกล้องให้ทุกคนดูเลยแป๊บเดียว คือบางคนเจอแล้วเนี่ยครับรีบเอาไปเข้าศูนย์ครับตอนที่หมดประกันแล้วครับก็จะเสียเงินเยอะมากเลยนะครับ ถ้ารู้ ความรู้ในคลิปนี้ก็สามารถจะประหยัดเงินไปได้หลายเท่าเลยนะครับผม ในตัวบอร์ดออกมา ปุ๊บ นี่ ดูอย่างนี้มันก็ดูเป็นปกตินะครับทั้งบอร์ดเลยดูเป็นปกติไม่มีอะไรไหม้นะครับไม่มีอะไรเลยครับผมแต่เมื่อ เราเข้ากล้องนะครับเดี๋ยวผมเอาเข้ากล้องให้ดู ปึ๊บ นี่ แล้วก็เจอการเสีย นี่ครับเห็นไหมครับเช่นเคยครับเช่นเคยเลย มันคืออะไรครับความชื้นนั่นเองครับผมความชื้นสะสมนั่นเองครับ แต่บางคนก็คิดว่าจอเสียก็เลยไปเข้าไปเปลี่ยนจอครับผมก็จะโดนค่าใช้จ่ายแพงมากเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูครับว่า เราทำยังไงบ้างครับ ในเคสนี้จากที่จะเสียหลายตังค์เลยนะครับกลายเป็น ถูกไป3เท่าครับผม เร่งลมหน่อย ก็เครื่องที่เสียหายส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็น ความชื้นนะครับ ความชื้นสะสมหรือความชื้นที่โดนมาโดยตรงนะครับ ผมก็ ยังไงก็เรามาระวังนะครับ ไม่อยากให้ใช้เครื่องอยู่ใกล้ความชื้นนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะลองประกอบเพื่อให้ทุกคนดูว่าเนี่ยครับ ตัวเดิมเลย จอเดิมเลยนะครับ ว่ามันหายไหม นะครับ ก็ใครรักHoukandBankนะครับ รบกวนกดติดตามนะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ Subscribe นะครับ มีความรู้ใหม่ๆเด็ดๆก็จะมาบอกทุกคนนะครับผม ใส่จอเลย ใส่จอแล้ว แล้วก็ อันนี้เป็นสายแพร่ trackpad นะครับ นี่ สายแพร่ลำโพง อันนี้ก็สายแพร่ I/O board แล้วก็สายแพร่กล้องนะครับ พวกนี้เป็นเสาสัญญาณ Wi-Fi ครับ ไม่ต้องใส่ test ก่อน test ทุกคนดูก่อนครับ นี่เลย ดูซิว่าหายไหม ก็ อย่างที่บอกนะครับว่า ความรู้ดีๆก็มีอยู่ในคลิปนะครับ ถ้าใครเจออาการประมาณนี้ เดี๋ยวเพิ่งรีบเอาไปเข้าศูนย์นะครับ หรือไปเปลี่ยนจอนะครับผม เพราะว่า ก็จะ เสียเงินไปเยอะเลยครับผม ถ้ามาซ่อมลักษณะนี้ก็ประหยัดเงินไป3เท่าครับ วิธีการ test เครื่องลักษณะนี้ใช้ได้กับทุกเครื่องนะครับ ที่เป็น MacBook นะครับผม อาการจอลายนะครับ ถ้า ต่อจอนอกออก แล้วปกตินะครับ ก็สามารถมาเช็คที่จอครับ ถ้าเปลี่ยนจอใหม่แล้วยังเป็นอาการเดิม ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เป็นที่บอร์ดเกือบจะ 100% เลยนะครับผม ก็ถ้าเป็นที่บอร์ดก็จะเสียค่าใช้จ่ายถูกกว่านั่นเองครับผม เพราะจอ Mac บานหนึ่งเนี่ยครับแพงมากนะครับ ร้านข้างนอกอย่างเราก็10,000 กว่าบาทครับผม ถ้าที่ศูนย์ก็เกือบ 20,000 เลยครับ บางรุ่นสูงไปถึงเกือบ 30,000 เลยครับผม ก็จะประหยัดเงินให้คุณได้หลายบาทเลยนะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าซอฟต์แวร์หลักนะครับ เดี๋ยวรอเข้าซอฟต์แวร์หลักไปเลยครับผม ลูกค้าคนนี้ก็ดีใจครับผม ก็ไม่ต้องเสียเงินแพงนะครับผม เสียในราคาที่ถูกแต่ว่าเครื่องกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครับผม นี่เป็นไง ปกตินะครับ โอเคนะครับ ก็ คลิปวิดีโอที่ทำมาทุกคลิปก็อยากจะให้ความรู้แก่ทุกคนนะครับ เพราะว่าความรู้มันสำคัญนะผมไม่ต้องเสียเงินเปล่าๆครับผม ถ้าเรารู้ก็จะประหยัดเงินได้เยอะเลย เจอคลิปหน้าครับ ถ้าHoukandBankมีอะไรดีๆจะมาบอกครับผม สวัสดีครับผม